สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะหน่องก็ มีเวลาเนาะแวะมาทักทายกัน หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนานมากๆ ไม่ได้มาพูดคุยกันเนาะ พอดีว่ามีปัญหาเรื่องแมวนะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็คือ สิ้นเดือน4สิ้นเดือนมกรานะคะ31มกรานะคะหมาเพื่อนบ้านเนี่ยเขาปีนรั้วเข้ามาแล้วก็ เข้ามากัดแมวนะคะ น้องซันชายก็ เป็นปัญหาค่อนข้างหนักมาก เพราะว่าเส้นประสาทสันหลังเขาก็คือ หมอคาดว่าบิดเบี้ยวหรือขาดนะคะ แล้วตอนนี้น้องซันชายก็เป็นอัมพาตที่สองขาหลังนะคะ ก็จะแบบ ถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอก็จะเห็นเนาะมันก็อาจจะเป็นวิดีโอที่เศร้าๆหน่อยนะ แต่ว่าหน่องก็บันทึกเอาไว้ โดยนิสัยหน่องจะเป็นคนบันทึก เรื่องราวต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างตอนที่เกิดปัญหานะคะ ก็ 31 มกราสามีหน่องอยู่บ้านทำงานที่บ้านนะคะ แล้วก็นางก็ได้ยินเสียงตรงหน้าต่างว่าเหมือนมีอะไรวิ่งวิ่ง นางก็หันไปดูปรากฏว่าแมวเราอะนอน นอนอยู่ใต้ต้นเมเปิลแล้ว แล้วหมาก็วิ่งวนรอบๆนะ หมาเนี่ยเคยเข้ามาตอนที่หน่องรู้เนี่ยคือ 5 มกราเข้ามาครั้งหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกใน 5 มกราหน่องเพิ่งทราบจากสามีเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วว่า มันเข้ามา ธันวาเป็นครั้งแรก 5 มกราเป็นครั้งที่ 2 30 มกราคือครั้งที่ 3 แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้นะคะทำให้ แมวเราคือบาดเจ็บแล้วก็เป็นหนักมากๆ คือน้องโดนเปลี่ยนเลือดเม็ดเลือดแดง ให้ออกซิเจนมีการอยู่โรงพยาบาล 4 วัน admit นะคะ 4 วัน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ สาหัสมากๆนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายสูงมากๆ ซึ่ง ตอนวันที่ 4 กุมภาเนี่ย ตอนที่เราพาแมวออกจากโรงพยาบาลเนี่ย หมอก่อนหน้าวันที่ 4 ก็คือวันที่2หมอก็แนะนำว่าควรจะ MRI จะได้ดูว่าข้างในนอกเหนือจากการเอ็กซเรย์เนี่ยเขาจะต้องแก้ไขอะไรบ้าง หน่องก็ถามราคา MRI จากหมอ หมอบอกว่าMRI ราคา 4,000 นะคะ แต่ตอนคุณหมอเขาอัปเดตกับสามีหน่องเขาบอก 5,000 ถึง 5,500 ซึ่งมันอาจจะแบบ ทำหลายมุมหลายภาพเนอะราคาก็คือเขาก็บอก MRI อย่างเดียวเนาะยังไม่ได้แผนในการรักษา แต่วันที่เราเอาออกมาจากโรงพยาบาลวันที่ 4 นะก็ค่าใช้จ่ายก็ 8,000 นิดๆนะ แต่ไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านตัวแสบเนี่ยมันก็บอกว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆกับบิล ก่อนหน้าที่เราจะพาน้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็คือวันที่ 2 กุมภาหน่องก็ขอแรงของอีเมียเพื่อนบ้านว่าเอ้ยไปเยี่ยมแมวกับฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็นางก็ไปแล้วนางก็ไปแผลงฤทธิ์ก็คือแบบ คือออกอาการกับหน่องมากๆ แล้วก็ถามหน่องว่าทำไมเธอต้อง MRI มันราคาแพงนะ มันอย่างนั้นอย่างนี้ คือแบบ ภาระหน้าที่อ่ะมันต้องเป็นของมันในค่าใช้จ่าย เพราะว่าหนึ่งมันประมาทมันเลี้ยงหมาแบบไม่ดูแล คือมันกั้นรั้วสูงสูงแล้วก็จริงนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าหมามันเป็นหมาที่เป็น พิทบูเทเรีย American Pit Bull Terrier ผสมกับไซบ้าดูเบอร์หรืออะไรนี่แหละ เป็นหมาที่ มีพิทบูผสมนะพูดง่ายๆ แต่หน่องไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องหมานะวันที่5มกราที่หน่อง รู้ว่าหมาเข้ามา แล้วเราก็ไปเรียกเจ้าของมารับหมา แล้วหมามันเข้ามานี่มันแสบมากๆนะ มันเข้ามารั้วบ้านหน่องเสร็จแล้วมันปีนมันก็วนอยู่ในรั้วบ้านหน่องแล้วมันก็ไปอีกรั้วบ้านหนึ่งนะคะ ก็หมายความว่ามันข้ามมาสองบ้านนั่นแหละ แล้ว เราก็ถามเนอะตอนที่เจ้าของมันมารับอีนางเมียมันเนี่ย นางชื่อเบล อีนางเบลเนี่ยนะ นางก็มารับหมาหน่องกับสามีก็ถามว่าเออหมาเธอสายพันธุ์อะไร ถามมันนะ มันไม่พูดถึงคำว่า American Pit Bull Terrier เลยแม้แต่นิดหน่องก็ไม่รู้เนาะจนกระทั่งหน่องมารู้เกือบน่าจะ2 อาทิตย์กว่าๆน้องที่ Facebook ที่เขาบอกเขาเห็นรูปภาพหมาเขาบอกพี่หน่องเนี่ย มันเป็นพิทบูนะพี่หน่อง เออหน่องก็บอกจริงเหรอพี่ไม่รู้อ่ะพี่คือไม่ได้รู้เรื่องหน่องก็เลยรูปภาพแบบไป search ใน Google มันก็ออกมาเป็นชื่อหมาเลยชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้ก็ เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นหมาชนิดนี้ แล้วทำไมแมวเราถึงบาดเจ็บสาหัส เพราะว่าหมาชนิดนี้มันเป็นหมาแบบว่า คือมันก็ไม่ได้เป็น มิตรกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยอ่ะมันก็ คือหมามันไม่รู้เรื่องนะหน่องบอกตรงๆนะหน่องไม่ได้โกรธเคืองหมาหน่องโกรธไอ้คนเลี้ยงหมา คือมันเลี้ยงหมาได้แย่มากๆนะคะ คือ ครั้งแรกเข้ามาแล้ว ครั้งสองเข้ามาแล้ว มันยังปล่อยให้หลุดครั้งสามหน่องคาดว่านะ มันคงปล่อยหมาอึฉี่หลังบ้านโดยที่ไม่ดูอ่ะ ก็คืออ่ะเปิดประตูให้ออกอ่ะออกก็ออกไป เสร็จแล้วมันก็ปีนเหมือนหมามันขาดความอบอุ่นนะหน่องว่านะ หน่องไม่เคยเลี้ยงหมาก็จริง แต่หน่องมองว่าสัตว์เลี้ยงถ้าเราให้เวลาแล้ว ดูแลเขาอะ เขาจะหนีออกจากบ้านไหม ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพื่อนๆที่อเมริกาใครเลี้ยงหมาชนิดเนี้ยลงความเห็นได้เลยว่าเป็นยังไง เห็นน้องๆบางคนบอกว่าหมาเนี่ย หมาพันธุ์เนี้ยพิทบูผสมแบบเนี้ยมันน่ารักมัน friendly ใช่หน่องก็รู้สึกว่าเหมือนมัน friendly นะ เพราะว่าวันที่วันพุธ 31 มกราที่เกิดเหตุน่ะ เราก็ไปบอกไอ้เพื่อนบ้าน ซึ่งสามีหน่องอาจจะไม่อยากบอกนะหน่องรู้สึกเครียดหน่องบอกไม่ได้มึงอะต้องบอก ไม่บอกได้ไง นี่มันเข้ามาครั้งที่สองนะวันนั้นหน่องเข้าใจว่าครั้งที่สองหน่องบอกมึงจะให้มันเข้ามาอีกเหรอ แล้วแมวบาดเจ็บเนี่ย นางก็บอกแต่แมวเราก็ถึงหมอแล้วค่าใช้จ่ายคงไม่เยอะ ปรากฏว่าคืนแรกของวันพุธที่ 31 ค่าใช้จ่ายออกมา 3,990 เราก็เลยไปบอกมันตอน2 ทุ่มกว่านะไปบอกที่บ้านนะก็บอกมันว่า เฮ้ยเนี่ยราคาอย่างนี้นะเออหมาเธอเข้ามาซึ่ง ราคามันไม่รู้ว่า มันจะจบที่ตรงไหนหมอยังไม่ได้สรุปว่าจะได้ออกโรงพยาบาลวันไหน เสร็จแล้วมันก็แบบโอเคฉันยินดีรับผิดชอบอีตัวผัวมันนะพูดดีอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่พอถึงเวลาพอเห็นบิล 8,000 กว่าเซอร์ไพรส์แต่ณตอนนี้บิลมันดีดเข้าไปถึง 11,000 นิดๆนะคะแล้วทีเนี้ยมันก็โยกโยมันบอกว่ามันมี home insurance แต่มันไม่เคลมมันกลัวว่าหมามันจะโดนเอาไปฆ่าอย่างงู้นอย่างนี้อ้างนู่นอ้างนี่แต่หน่องเดานะว่ามันคงไม่อัปเดต agent ของมันว่ามันมีหมาสายพันธุ์นี้ เข้ามาเลี้ยงในบ้านเพราะมันมีหมาตัวน้อยอยู่นะมีหมาตัวน้อยนะแล้วทีนี้ถ้ามันอัปเดตมันต้องเสียเงินเพิ่มนั่นเป็นปกตินะคะ แล้วก็พอถึงเวลาที่จะจ่ายเมื่อ28นะ วันที่18กุมภาก็แบบคุยกันไปคุยกันมา ในข้อความเนอะสามีหน่องกับสามีมันคุยกันนะเสร็จแล้วมันก็คือบอกว่า limit maximum จ่ายได้แค่ 4,500 แล้วมันก็แบบบ่นแบบว่าเยอะแยะมากเลยว่าทำไมบิลมัน double อย่างงู้นอย่างนี้โรงพยาบาลไหนหมอชื่ออะไร เพื่อนๆคะคือหน่องก็ไม่เข้าใจนะว่ามันรู้กฎหมายไหมในความรับผิดชอบของคนเลี้ยงหมาแล้วเจ้าของหมาเนี่ยหลุดมาบ้านเราหน่องศึกษาข้อมูลแล้วคือดูแล้วว่าถ้าแมวเราหลุดไปบ้านเขาแล้วหมาเขาขย้ำนะเราไม่มีสิทธิ์ร้องเรียกอะไรค่าใช้จ่ายอะไรนะ แต่เนี่ยมันเข้ามาบ้านเรา แล้ววันที่2ที่เราไปเยี่ยมแมวนะ2กุมภาที่ไปกับอีนางเบลนะคะ ก็มันก็แบบว่าเรียกหน่องเข้าไปดูในรั้วบ้านมันแล้วมันก็โชว์ว่ารั้วมันต่อสูงอย่างนี้แข็งแรงอย่างนี้อย่างนั้นแล้วหน่องว่าเอ้าถ้าแข็งแรงแล้วหมาเธอออกมาได้ไงปรากฏว่ามันเป็นตาข่ายที่แบบเนื้ออ่อนๆแล้วมันจะมีช่วงรอยต่อของรั้วรั้วมันจะเป็นใครที่อยู่อเมริกาจะรู้ว่ามันจะเป็นแผ่นไม้เป็นแผ่ๆแล้วมันก็จะตีหน้าหลังมันจะมีช่องว่างคืบกว่าประมาณนี้นะหมามันก็ดิ้นได้สิคะแล้วมันก็บอกมันเอาแม็กติดไว้มันจะเป็นแม็กแบบมันก็แม็กใหญ่นะแต่มันอย่าลืมว่าเน็ตเนี่ยไอตัวตาข่ายมันบาง หมามันถึงออกมาตรงนั้นได้แล้วก็ มันก็โชว์อย่างเลยนะหน่องก็ถ่ายวิดีโอไว้อันนี้หน่องเชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากๆแต่วันเกิดเหตุสามีหน่องไม่มีแม้วิดีโอแล้วก็รูปภาพไม่มีอะไรบันทึกเพราะนางตกใจแล้วนางก็เห็นว่าแผลแมวเล็กน้อยแต่ เพื่อนๆค่ะแผลเล็กๆแต่มันลึกมากๆนะคะแล้วก็จนมันมีการอักเสบเนาะเขาก็ต้องน้องเขาต้องไปผ่าตัดอีก เมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะแล้วก็เนี่ยวันนี้เพิ่งไปตัดไหมมาแล้วก็หน่องก็พยายามดูแลเขาตอนนี้ก็ พยายามให้ฝึกเดินสองขาหน้าไม่ให้นิ่งนะคะแล้วก็ซื้อรถวีลแชร์ให้เขาพยายามได้เดินแบบเคลื่อนที่เนาะซึ่งเรื่องมันก็เศร้ามากๆหน่องก็เลยทุกอย่างก็แบบเครียดเนาะแล้วก็ เหมือนกับว่าลำบากมากๆน้ำหนักลดไป2กิโลกว่านะหน้าตาทรุดโทรมมากๆเลย โอเควันนี้หน่องก็แวะมาทักทายกันนะคะเพื่อนๆที่อยู่อเมริกาใครมีประสบการณ์แบบนี้นะหมาเข้ามากัดแมวเข้ามากัดหมาของเพื่อนๆบาดเจ็บเพื่อนๆทำกันยังไงกันบ้างนะคะ แนะนำกันมาได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ วันนี้หน่องก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะเนี่ยพาเขามานั่ง10กว่านาทีเขาก็มีความสุขแล้ว เดี๋ยวน้องก็ไปเข้าครัวหาอะไรทำ หาของกิน <laughs> โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ